สวัสดีครับ ตำรวจบ้าน Channel ขอรายงานตัวครับ มื้อนี้ก็ตำรวจบ้าน Channel ก็ได้มีโอกาส มาถ่ายคลิปอีกคลิปหนึ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ ซึ่งตำรวจบ้านเองก็ ออกบ้านมาแต่เช้าพุ่นละครับเช้า ออกบ้านมาเกี่ยวหญ้าให้งัวคือเก่าล่ะพี่น้อง ออกบ้านมาเกี่ยวหญ้าให้งัว พอดีฝนฟ้ามันตกพี่น้องเดือนเนี่ย เป็นเดือนกันยายนเนาะพี่น้องเนาะ เดือนกันยายนเนี่ยมันก็เป็น เดือนฝนอยู่แล้วพี่น้อง เดือนนี้มันสิตกเบิดเดือนล่ะพี่น้อง เวลามันสิตกไปฮอดเดือนตุลาล่ะพี่น้อง เดือนตุลาฮอดครึ่งเดือนพุ่นละ วันที่สิบห้าสิบหก ออกพรรษาแล้วพุ่นละพี่น้องมันยังค่อยสิเซาตก ช่วงนี้ก็ลำบากแน่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ที่ มีอาชีพ เลี้ยงงัวคือผมเนี่ย ซึ่งบ่มีแปลงหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่มีแปลงหญ้าก็ได้ออกมาเกี่ยวหญ้าละพี่น้อง เมื่อเช้านี้ตำรวจบ้านก็ออกบ้านสวยแน่ เพราะว่าฝนมันตกว่าที่ รอให้ฝนเซาตกแล้วมันก็บ่เซาพี่น้อง จำเป็นก็ได้ออกมาแหละครับฝนตกปานใดก็ได้ออกมา นี่แหละครับคือความลำบากของ การเลี้ยงงัวที่เฮาบ่มีแปลงหญ้าเป็นของเจ้าของถ้าสมมุติว่าเฮามีแปลงหญ้าเป็นของเจ้าของเนี่ย เฮาก็ไปตัดเอา ได้เร็วนะพี่น้อง ยี่สิบนาทีสามสิบนาทีนี่ก็เต็มรถแล้ว อันนี้เฮาบ่มีแปลงหญ้าเป็นของเจ้าของนะพี่น้องเฮาก็เลยมาหาเกี่ยวเอานำ ขอบถนนนำริมทาง ตำรวจบ้านเองก็ไปเกี่ยวอยู่พุ่นนะครับ โรงนม หน้าโรงงานน้ำตาลมิตรผู้หลวงเขตอำเภอวังสะพุงหมดละพี่น้อง จากหนองหินไปก็ โอ้สิบกิโลได้พี่น้องส่วนที่ฮอดหม่องเกี่ยว กลับไปกลับมาก็ เกือบสามสิบโลแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายเด้อพี่น้องนี่การไปเกี่ยวหญ้านะที่ผมบอกไปคลิปก่อนๆนะมันเป็นค่าใช้จ่ายหลายพี่น้องผู้ใดว่ามันบ่ลำบากมันบ่แม่นพี่น้องเลี้ยงงัวเนี่ยจะไปเสียค่าเจ้าที่เขาเจ้าว่าบ่ลำบากบ่ลำบากนะแม่นอยู่ข้าเจ้าอ่ะที่มีเงินน่ะ เพิ่นมีแปลงหญ้าเพิ่นปลูกหญ้าให้ไว้หลายๆน่ะ ก็คือเพิ่นมีต้นทุนนะครับพี่น้องต้นทุนเพิ่นมันสูงแล้วส่วนเฮาบ่มีต้นทุนต้นทุนของเฮามันต่ำ เฮาบ่มีเงินที่ไป ซื้อที่ซื้อทางปลูกหญ้า ตั้งแต่เฮาสิหาเงินซื้องัวนี่ก็มาเลี้ยงนี่ก็มันก็ลำบากแล้วพี่น้อง ตำรวจบ้านเอง มื้อวานนี่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ที่ผมปล่อยคลิปออกไปนะซึ่งเป็นคลิปอยู่อำเภอซึ่งมี เพื่อนรุ่นพี่เพิ่นเนาะ เพิ่นก็เป็นอสมาหลายปีแล้วละ เพิ่นก็เกษียณอายุราชการผมก็ได้ไปถ่ายคลิปให้เพิ่นปรากฏว่า คลิปที่เริ่มต้นน่ะมันดีดีพี่น้องมันไปได้ดีดีแต่ว่าผ่านไปสามนาทีสี่นาทีเนี่ยปรากฏว่า มันสัญญาณมันบ่มีนะพี่น้องมันหมุนติ้วติ้วติ้วอยู่ กามันก็จะมีสัญญาณอีกช่วงนึงก็คือช่วงสุดท้ายนะพี่น้อง ที่พี่น้องได้เบิ่งกันไปก็ขอโทษขออภัยหลายๆด้วยพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ซึ่งมัน กะบ่หลายคนปานใดดอก เอฟ ซี ของผมก็ได้ช่วงเนี้ยมันก็มีอยู่สิบกว่าคน ผมก็รับสมัครอยู่เด้อ เอฟ ซี เด้อมาติดตามผมแน่ช่องตำรวจบ้านช่องน้อยๆพี่น้องสนับสนุนผมแน่ผมจะได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่น้องเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ผมก็ออกมาเกี่ยวหญ้านะครับนี่ออกมาเกี่ยวหญ้าแล้วล่ะ หญ้าผมก็เต็มรถแล้วพี่น้องเนี่ยเต็มรถแล้วนี่ครับอยู่ข้างหลังนะครับ เต็มรถแล้ว ผมก็เสียวหญ้าไปบ้านนะครับกลับบ้านไปให้งัวผม ตอนนี้ผมก็ชี้รถพาฝนนะครับพี่น้องเนี่ย ฝนตกแห้งแห้งเนี่ยพี่น้องเนี่ย เบิ่งอันขาปัดน้ำฝนรถผมเนี่ยครับพี่น้องบ่เศร้าปัดจักเทียเนี่ยครับพี่น้องเนี่ย คือมันมันเป็นความลำบากครับพี่น้อง ลำบากก็ลำบากตอนนี้แหละพี่น้องตอนฝนมันตกนี่ละคันเมื่อใดแดดออกหนึ่งไข่แน่เมื่อนั้น ตอนฝนตกนี่มันก็ลำบากเขาก็เฮ็ดจังไดล่ะพี่น้องเขาได้เลี้ยงมันแล้วเด้งัวเขาสิปล่อยให้มันอดอาหารบ่อดหญ้าบ่ บ่ครับพี่น้องฝนตกปานใดเขาก็มาได้พี่น้อง มามาเกี่ยวให้มัน เพราะว่าเขาเลี้ยงมันแล้ว เขาก็หักมัน เขาเลี้ยงมันสามปี ปีที่สี่มันสิเลี้ยงเฮาอะเด้พระเจ้าว่าผมก็จำคำนี้ไว้ ทุกคลิปนะครับที่ผม ผมก็เว้าแต่คำนี้ล่ะคำเก่านี่ล่ะคือ เฮาเนี่ยเลี้ยงงัวสามปี ส่วนปีที่สี่เนี่ยงัวมันสิเลี้ยงเฮาแน่นอนพี่น้องครับนี่ครับเป็นบรรยากาศ บรรยากาศฝนตกเป็นไงพี่น้อง ฝนตกตลอดทางได้พี่น้องเนี่ย ผมก็ได้ถ่ายคลิปอยู่เทิงหน้ารถของผมนะครับขับรถไปถ่ายไปครับนี่ หน้าวัดลุมโพเลยครับพี่น้องเนี่ยใกล้จะฮอดบ้านผมแล้วนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ก็ผมก็ ถ่ายคลิปอยู่เทิงรถผมก็ระวังระวังได้พี่น้อง บ่แม่นว่าผมบ่ระวังเด้ รถซ้ายรถขวาผมก็เบิ่งดีอยู่ ผมก็บ่ได้ขับเร็วเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็สิดราม่าว่าโอ้ย เทิงขับรถเทิงถ่ายคลิป ย่านรถมันเกิดอุบัติเหตุก็ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ ทุกคนถ้าคิดแบบนั้นที่คิดว่าเป็นห่วงผมนั่นละเป็นห่วงคนขับ กะขอโทษขออภัยหลายๆเพราะว่ามันเวลามันกะหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็อยากถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งว่า การที่เฮามีงัวแล้วเนี่ยเฮาไปเกี่ยวหญ้าให้งัวเนี่ย เมื่อนั้นมันฝนตกเนี่ย เฮาสิบ่ไปเกี่ยวหญ้าเนี่ยมันเป็นไปบ่ได้เด้พี่น้องเฮาก็จำเป็นเฮาต้องไปไปเกี่ยว เกี่ยวหญ้าก็เกี่ยวตากฝนล่ะพี่น้อง มันก็สิมีตอนที่พวกเฮาบ่ตากฝนก็คือตอนขี่รถมาบ้านเนี่ยพี่น้อง เฮาขับรถมา เฮาก็มีไอเดียว่าเอ๊ะถ่ายคลิปก่อนนะส่งให้พี่ให้น้องเบิ่งเราเรื่องต่างๆให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะ นำกันก่อนนะว่า ความลำบากเนี่ยมันมีหน่อยมีหลายปานใดผู้ที่ คิดสิเลี้ยงต่อไปนะพี่น้องมือใหม่ๆนะเพิ่นก็สิได้ มีความคิดมีความตัดสินใจ ว่าสิเลี้ยงดีบ่ ว่าตั้งแต่คนอื่นเว้าให้ฟังนะว่ามัน เลี้ยงงัวเนี่ยมันสำบายมันบ่แม่นพี่น้องเลี้ยงงัวเนี่ยมันลำบากครับ ตอนนี้ผมก็เลี้ยวเข้าบ้านผมแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็ใส่ความมาระมัดระวังหลายครับเพราะว่าช่วงบ้านผมเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุดุ บ้านลั่นมั่นเนี่ยพี่น้อง ตำบล หนองหินอำเภอ หนองหินจังหวัดเลยเนี่ยพี่น้อง ช่วงนี้มันเกิดอุบัติเหตุดุผมก็ใส่ความระมัดระวังอยู่พี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่เป็นห่วง ผมก็ ออกไปเกี่ยวหญ้าสู้มือบ่มีมือว่างนะพี่น้อง มื้อใดจำเป็นที่สุด ที่ผมไปเกี่ยวหญ้าบ่ได้ก็คือ มันเป็นงานอยู่อำเภอเนาะ งานอยู่อำเภอผมก็ให้ลูกชายผมนะครับ ลูกชายผมเขาก็มีงานประจำของเขาอยู่เด้แต่ว่าผมก็ใส่เขาให้เขาไปเกี่ยวแทน ให้เขาขับรถไปให้ ก็สิมีคนงานอีกผู้หนึงไปเกี่ยวซอย ผมก็ อาศัยว่าใส่ลูกไส้แหละครับ ใส่ลูกไส้ไปเกี่ยว แต่ว่าเมื่อไหร่ผมว่างผมก็บ่ใส่เขา ผมไปเกี่ยวเองพี่น้อง ผมไปเกี่ยวเองตอนนี้ผมก็เข้าบ้านแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เข้าบ้านฮอดบ้านแล้วนี่ครับ ฮอดบ้านแล้ว งัวมันเห็นรถผมมาเนี่ยมันแล่นใส่ได้อพี่น้องนี่ มันเคยกินยาน้ำ แล่นใส่เจ้าของมันเนี่ยพี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปพร้อมๆกันเด้อพี่น้องเด้ออาจสิมีฝนตก เบิดมื้อเลยพี่น้องมื้อนี่เพราะว่า มันเป็นฤดูของฝนแล้วครับเดือนนี้เป็นเดือนของฝนตกพี่น้อง เดือนนี้เดือนนี้เป็นฝนตกทั้งเดือน พุละฮอดเดือนตุลาพุละ ไปปลายเดือนตุลาพุละพี่น้องเอ้ยมันค่อย ฝนค่อยสิเบิดอันนี้ก็เบิ่งบรรยากาศพร้อมๆกันนะครับผมสิเอาหญ้าไปให้งัวผม ครับนี่ครับงัวผม มันมาล่อเลยได้พี่น้องนี่เห็นบ่ครับพี่น้องมันมาล่อกินหญ้าครับนี่ หญ้าที่ผมไปเกี่ยวมานี่ เพิ่งมาฮอดบ้านใหม่ๆเนี่ยครับนี่เพิ่งมาถึง นี่ครับ นี่เอาหญ้ามาให้งัวเราเด้บ้านนี้ครับนี่ มีผู้ซอยอยู่ผู้หนึงนี่ เพิ่นไปเกี่ยวหญ้าซอยซุมื้อซุมื้อละเพิ่นเนี่ย เพิ่นก็สิเอาหญ้ามาให้งัว งัวก็สิมากินหญ้าครับบรรยากาศครับผู้ใดว่าเลี้ยงงัวมันบ่ลำบากพี่น้อง มันบ่แม่นได้พี่น้องเด้อมันลำบากหลายอีหลี ที่เพิ่นบ่ลำบากนะคือเพิ่นมีต้นทุนนะพี่น้องต้นทุนเพิ่นมันสูงแล้วส่วนเฮาบ่มีต้นทุน ปลูกหญ้าปลูกข้าบ่มีเงินซื้อที่ซื้อทางเฮาก็ได้ไปหาเกี่ยวเอานำขอบถนนริมถนนนะพี่น้อง ฝนตกปานใดก็ได้ไปแดดออกปานใดก็บ่ได้ไปครับพี่น้องไปซุมื้อ มื้อบ่ไปบ่มี เพราะว่างัวเฮามันก็กินหญ้าซุมื้อคือคนเฮานี่แหละครับคนเฮาก็กินข้าวซุมื้อ บ่แม่นว่าเฮาสิยอมอดคนก็ได้มันบ่มีกินปานใดเฮาก็ต้องหากิน ฝนตกปานใดเฮาก็ต้องไป นี่ครับเป็นบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย บรรยากาศงัวกินหญ้าพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากซื้องัวก็ โทรมาหาผมเด้อครับเด้องัวผมอยู่คอกของผมเนี่ย เปิดขายทุกโตครับ ส่วนเบอร์ โทรศัพท์ของผมก็ เบอร์นี้ครับพี่น้องครับศูนย์ เก้าสอง สี่สามห้า หนึ่งสามสองสี่ พี่น้องจำมาดีๆได้อพี่น้องเด้อ ศูนย์เก้าสองสี่สามห้าหนึ่งสามสองสี่ เบอร์นี้โทรมา หาผมได้ทุกเวลาพี่น้อง ผมยินดีรับสาย ทุกเวลาครับ ครับสำหรับผู้ที่อยากได้ขี้งัวก็มีเด้อขี้งัวยังเหลืออยู่พี่น้อง ขี้งัวเนี่ยครับนี่ขี้งัว ขี้งัวผมนี่ยังหลายอยู่เนี่ยผมจะกวด กอกใส่ถุงปุ๋ยไว้ถ่าพี่น้องครับพี่น้องท่านใดอยากได้ขี้งัวก็มา โทรมาครับเบอร์ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี่นะครับ เมื่อนี้บรรยากาศเป็นฝนตกเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกภาพมันอาจสิบ่แจ่ม เพราะว่ามันมืดนะพี่น้องแดดมันบ่มี ฝนก็ตกอยู่นี่โทรศัพท์ผมก็ มันก็รุ่นเก่าแล้วล่ะมันก็เลยบ่แจ่มปานใด ผมก็อยากให้พี่น้องเบิ่งว่าคลิป ที่ผมถ่ายออกไปแต่ละคลิปนะ มันก็คือกันนี่ล่ะพี่น้องมันมันบ่ตื่นมันบ่ลื่นกันดอก ส่วนเมื่อวานนี่ก็ ขอโทษขออภัยหลายๆที่ผมปล่อยคลิปไป คลิปมันก็อาจจะสะดุดแน่พี่น้อง มันอาจจะสะดุดแน่เพราะว่าคลื่นมันบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้ที่แรกมันน่ะ สองสามนาทีแรกมันอาจสิดี พอไปฮอดกลางๆคลิปนะพี่น้อง คลิปมันสะดุดมันหมุนติ้วติ้วติ้วอยู่ มันก็สิมีภาพมันบ่เคลื่อนไหวนะพี่น้องคือภาพมันนิ่งภาพมันบ่เคลื่อนไหว ตอนที่จบคลิปพุ่นนะครับมันค่อยเคลื่อนไหวผมก็ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าผมบ่ได้ตรวจสอบคลิป ที่ผมปล่อยออกไปตามปกติแล้วนี่ผมถ่ายเสร็จแล้วผมจะไปเบิ่งเด้อพี่น้องผมจะเปิดเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดเสียงมันเข้าบ่ เสียงมันคอยบ่ภาพมันแล่นบ่ภาพมันนิ่งบ่ ถ้ามันบ่ดีผมก็บ่เอาออกแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยผมก็ขอโทษหลายๆเพราะว่าผมบ่ได้ตรวจเช็คมันมันว่ามันฟ้าวนะพี่น้องฟ้าว ย่านพี่น้องบ่ได้เบิ่งก็เลยบ่ได้บ่ได้เช็คเบิ่ง คลิปก็เลยปล่อยเลยพี่น้องปล่อยออกมากะ มันก็บ่ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาของเฮาปานใดครับ มันเป็นคลิปที่ว่ามัน ติดๆขัดๆเนาะพี่น้องเนาะ เป็นคลิปที่ติดๆขัดๆมันก็สิแล่นแหน่บ่แล่นแหน่ ตามธรรมดาของมันครับพี่น้อง เพราะว่ามันสงสัยมันสิบ่มีคลื่นนะพี่น้องเพราะว่าเมื่อคืนนี่ผมก็เอาโทรศัพท์เครื่องเดียวกันนี่แหละครับพี่น้อง ถ่ายคลิปที่ว่า ไอ้บายศรีสู่ขวัญนะพี่น้องมันก็ดีอยู่เด้ล่ะ มันก็บ่มีหยัง มันก็ทำงานตามปกติของมันอยู่ ผมก็แปลกใจอยู่เอ๊ะมันเป็นหยังคือ ภาพมันคือบ่แล่นภาพมันคือนิ่งแท้พี่น้อง ผมก็สันนิษฐานว่ามันบ่มีคลื่นนะพี่น้องอยู่ในหอประชุม ผมก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ทั้งหลายผู้ที่ติดตามผมอยู่ก็ได้ที่เห็นภาพมัน บ่ดีปานใด ครับ พี่น้องก็เบิ่งบรรยากาศ งัวของผมนะครับกินหญ้า มื้อนี้ก็ฝนตกพี่น้องก็ ก็บ่ได้ออกไปใดก็นอนเบิ่งเปิดเบิ่งคลิปของผมเด้อติดตามผมเด้อพี่น้องเด้อ ผมที่มีคลิปดีๆออกมาให้พี่น้องเบิ่งซุมื้อซุมื้อแล้วครับตามที่ผมสัญญาไว้แล้วว่าผมสิปล่อยคลิปซุมื้อ คลิปหนึ่งคลิปหนึ่งก็ ใช้เวลาครับมันสิบกว่านาทียี่สิบกว่านาทีก็มี บางคลิปก็ที่สั้นๆได้อพี่น้องเด้อเจ็ดนาทีแปดนาทีคงสิบ่ว่ากันเพราะว่าแล้วตั้งแต่เวลา แล้วแต่โอกาส นี่ครับบรรยากาศงัวกินหญ้าของผม กินหญ้าดีดีได้อพี่น้อง งัวของผมเนี่ย ผมไม่ได้เลี้ยงหัวอาหารได้พี่น้อง ตอนนี้เนี่ยผมบ่มีเฟี้ยงให้กินได้เลยพี่น้องเนี่ยเฟี้ยงบ่มีกินหญ้าอย่างเดียวครับกินหญ้ากับกินน้ำเท่านั้นพี่น้อง มีอาหารก็คือหญ้ากับน้ำพี่น้อง ซึ่งบ่มีแนวอื่นปนแม้แต่น้อยเดียวครับหัวอาหารบ่มี ห้ำบ่มี กาซิมีแน่ก็คือท่อนกล้วยนะครับพี่น้อง นี่ครับท่อนกล้วยที่อยู่ในไฮ่นี่ครับผมก็ไปตัดมาตัดมาก็มาสับมาสับให้มันกินเป็นบางมื้อเท่านั้นแหละครับพี่น้องบ่ได้กินซุมื้อมื้อใดมีก็กินมื้อใดบ่มีก็บ่ได้กิน ส่วนกล้วยสุกนั่นก็ บางมื้อก็ได้กินบางมื้อก็บ่ได้กินเพราะว่ามันบ่มีนะพี่น้องมันมันสุกบ่ทัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็บ่มีเงินที่ไปซื้อกล้วยสุกมันขายอยู่นำริมทางนะครับพี่น้องขายหลาย แต่ว่าก็บ่มีเงินซื้อเพิ่นเนาะเอออยากให้งัวเฮากินอยู่หรอกแต่เฮาบ่มีเงิน ตอนนี้เฮากำลัง เป็นคนที่ว่าอึดเงินนะพี่น้อง <laughs> เลี้ยงงัวมา สิเข้าสามปีแล้วพี่น้องเลี้ยงงัวมาสองปีกว่า บ่ทันได้ขายงัวจักโตพี่น้อง มันเป็นจังได ผมก็เปิดราคาอยู่เด้พี่น้องเปิดราคางัวอยู่สุโตอยู่แต่ว่าเพิ่นก็ให้ราคาอยู่ดอกเพิ่นให้ราคาต่ำหลายต่ำโพดผมก็เลยขายบ่ได้ ผมก็เลยบ่ขายเพิ่นให้ต่ำ งัวมันก็เลย ขายบ่ออกล่ะพี่น้อง ก็คือถ้าเฮา จะขายนะคือขายได้ล่ะพี่น้องมีคนมาซื้ออยู่แต่ว่ามันมันขายบ่ได้พี่น้องมัน ราคามันถูกหลายถูกหลายเฮาก็บ่ขายนะพี่น้องผมก็เลี้ยงไว้จังซี่ล่ะ ที่แรกผมซื้อมาสองตัวได้พี่น้องงัว พออีกสองเดือนที่แล้วสองเดือนต่อมาผมก็ซื้อมาอีกสองตัวเพิ่ม มันก็มาออกลูกน้ำผมนี่ครับมาออกลูกน้ำผมเรานี่ ได้ลูกสามตัวแล้วพี่น้องเดี๋ยวนี้ผมจากงัวสี่ตัว รวมทั้งเบิดเดี๋ยวนี้ผมมีงัวอยู่เจ็ดตัวเลยพี่น้อง งัวเจ็ดตัวก็เป็นงัว แม่อยู่ สี่ตัว เป็นงัวผู้น้อยอยู่สามตัวพี่น้อง แต่ว่าผมก็อยากขายอยู่แต่ว่าหากบ่มีคนมาซื้อ แม่นซื้อก็ซื้อราคาถูกกับพี่น้อง ซื้อราคาถูกซึ่งเป็นราคาที่ผมขายบ่ได้นะพี่น้อง ขายบ่ได้แท้ๆจำเป็นบ่ครับเนี่ยพี่น้อง พี่น้องว่าจำเป็นบ่ มันจำเป็นหลายอีหลีได้พี่น้องนี่ ฝนตกก็บ่ได้เซาเลยพี่น้องจำเป็นบ่พี่น้องว่า แดดออกก็บ่ได้เซาฝนตกก็บ่ได้เซา ได้ไปเกี่ยวหญ้ามาให้งัวคือเก่าพี่น้องมันลำบากครับลำบาก พี่น้องก็ คือสิลำบากคือกันกับผมนี่แหละ ไอ้คนที่บ่มีทุนต้นทุนเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคนที่มีต้นทุนแล้ว เพิ่นบ่ลำบากหรอกพี่น้อง เพิ่นมีเงินแล้วเพิ่นเฮ็ดจังไดก็ได้ส่วนเฮา คนจนๆคือเฮาเนี่ยเกษตรกร มือใหม่ๆคือเฮาเนี่ย เฮาเฮ็ดใหม่ๆเฮาก็ต้องอดเอาเลยพี่น้อง อดเอา ตามธรรมดาแล้วนี่ งัวนี่ถ้ามันมีราคาเนี่ย ขายได้แต่โดนแล้วพี่น้อง ปรากฏว่าปีนี้มันบ่มีราคาเนาะพี่น้องเนาะมันขายบ่ออก มันขายเฮาก็ขาดทุน เฮาก็เลยบ่ขาย ตอนนี้เฮาก็เลี้ยงไว้จังซี่ล่ะพี่น้องนี่ครับงัวของผม เป็นสายพันธุ์ ไทยใหญ่พี่น้องเป็นงัวไทยใหญ่ ซึ่งเป็นงัว ขาว ขาวโบด บางคนก็สิเลี้ยงที่เอิ้นว่างัวเท่าโบด เท่าโบดนี่มันก็สิมี หูมันนะครับหูมันสิมีคลิปดำๆหน้าขามันก็สิมีดำๆหน้าผากก็สีดำๆอวัยวะเพศมันก็คือขิมมันนะพี่น้องก็สีสีดำ อันนี้ก็คืองัวบดงัวบดนี่มันก็สิให้ลูกมาสีแดงพี่น้อง เขาเอาพอพันธุ์สีแดงมาทับมันก็ออกมาสีแดงนะพี่น้อง นี่ก็คือเป็นเป็นการเลือกสายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะ แล้วก็แล้วแต่คนนะพี่น้องบางคนก็มักสายพันธุ์น้อยก็เลี้ยงสายพันธุ์น้อย แต่ผมเนี่ยก็มักจากกลางไปหาใหญ่นะพี่น้องบ่แม่นว่าเลี้ยงเลี้ยงงัวอยากเลี้ยงตั้งแต่เลียดลอยเลยมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเฮาเฮาก็พัฒนาเอาพัฒนาจากงัวไทยใหญ่ เอาพอเลียดลอยมาทับ มันก็สิออกมาเลียดมันก็สิสูงขึ้น เฮาก็เอาไปจุด F เอาพี่น้อง เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ เอฟ ห้า ไปจนกว่ามันสิฮอดเลียดร้อยแหละพี่น้องลองพัฒนาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อพัฒนาคือผมเนี่ย ผมก็พัฒนามาที่เข้าปีที่สามแล้วพี่น้อง ซึ่ง ผมก็คิดว่ามันมันดีไปหน้านะพี่น้องมันดีไปหน้ามันให้ความสุขเข้าได้ว่า นี่แหละครับขนาดฝนตกฝนลงบันไดก็บ่ได้หยุดบ่ได้ย่อนนะพี่น้องไปเกี่ยวหญ้าไม่มันคือเก่า มันมีความสุขครับมาเห็นงัวกินหญ้า งัวมันกินหญ้าดีงัวมันอ้วนงัวมันพี่เขาเป็นเจ้าของงัวเขาก็มีความสุข แม่นบ่ได้ขายเขาก็มีความสุข เพราะว่ามันก็เป็นเงินเก็บของเขาเลยพี่น้องนี่มันออกแม่แพร่ลูกมาหลายๆตัวนะครับ เวลาเขาจำเป็นอีหลีแท้ๆเขาก็จังค่อยขายพี่น้อง ตอนนี้เขาบ่จำเป็นปานใดเขาก็บ่ขายเที่ย รอเบิ่งครับรอเบิ่งอีกปีสองปี ว่าเพิ่นสิมีแนวทางแก้ไขซอยเฮาบ่รัฐบาลชุดใหม่เนี่ย บางที่เพิ่นอาจสิมี นโยบายดีๆสู่เกษตรกรเนาะพี่น้องเนาะชาวเลี้ยงงัวของเฮา เฮาก็เลี้ยงไว้จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาได้เลี้ยงแล้วมันแล้วเด้ เลี้ยงมันแล้ว เฮาก็ฮักมัน ในเมื่อมันฮักเฮา เฮาฮักมัน มันก็สิให้ผลตอบแทนของเฮา ว่าพี่น้องผมว่า ครับมื้อนี้ก็เป็นคลิปที่ยาวแน่เนาะพี่น้องเนาะ ผมก็มันเป็นฝนตกแหละพี่น้องก็เลยเว้าโดนเนี่ยอากาศมันบ่ร้อนอากาศมันเย็น ผมก็มีโอกาสได้เว้าให้ผมได้เว้าเนี่ยผมเว้าโดนๆเนี่ยเพราะว่าฝนมันตกอากาศมันเย็น คนมันก็บ่หงุดหงิดเลยพี่น้องมื้อนี้แม่นฝนที่ตกไปเกี่ยวหญ้าพาฝนมากอะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้องก็คือมันเป็นกิจวัตรประจำวันของเฮาเนาะพี่น้องเนาะแต่ละมื้อเฮาก็ต้องไปฝนตกแดดออกเฮาก็ต้องไป เฮาก็อดเอาพี่น้องผมอดมาที่เข้าสามปีแล้วเด้นี่สองปีกว่าแล้ว ผมก็สิอดไป เรื่อยๆนะพี่น้อง พี่น้องก็ถ้าเบิ่งได้เด้อของว่าน้อยๆของเนี่ยของผมเนี่ยของตำรวจบ้าน Channel เนี่ย ต่อไปในอนาคตเนี่ย สิเป็นคอกงัวใหญ่ๆได้บ่ จากคอกงัวเนี่ย เอิ้นเป็นฟาร์มได้บ่ ในอนาคต สองปีสามปีไปทางหน้านี่ สิตั้งชื่อฟาร์มว่าจั่งใด เพราะว่าก็มี แนวคิดอยู่พี่น้องว่าในอนาคตเนี่ยสิเฮ็ดเป็นฟาร์ม จะได้ตั้งชื่อฟาร์มผู้ใด มีความคิดดีๆ อยากตั้งชื่อฟาร์มงัวให้ผมก็ คอมเมนต์มาเด้อครับพี่น้องเด้อหรือโทรศัพท์มาบอกผมก็ได้ เอาชื่อนั่นเด้อตำรวจบ้านเอ้ยเอาชื่อนี่เด้อมันม่วนดีมันมีมงคล ครับผมก็สิได้รับไว้พิจารณาครับมื้อนี้ก็ ดูแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตำรวจบ้านก็สิได้ขอตัวไปก่อนเด้อบัดเนี่ยเอาหญ้าลงให้งัวเสร็จแล้วก็ สิได้ กินข้าวกินน้ำแล้วก็สิได้แต่งตัวไปเฮ็ดงานได้อพี่น้องบ้านเนี่ยตำรวจบ้านก็สิมีงานอยู่มื้อนี้งานหลาย ฝนตกปานใดก็ได้ไปแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ ลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าคลิปใหม่ยังค่อยพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ